เป็นยังไงล่ะคะถึงแล้วจ้า สวนครัวเพื่อนดูสิคะลูกอะไรข้างหลังสาวตานั่น ราสเบอร์รี่ลูกโตๆเลยจ้ามาเดี๋ยวสาวตาจะพาไปชมนะคะลูกใหญ่มากดูว้าวดูกันเอาค่ะทุกคนนี่ ลูกสุกลูกกำลังเหิมเหิมหำหำก็มีเด้อลูกใหญ่ลูกโตมากเลยราสเบอร์รี่ฝรั่งเศสด้วยจ้า ไปจ้ะเดี๋ยวสาวตาจะพาเก็บให้หนำใจไปเลยนะจ๊ะทุกคนดู อุ้ยดกมากเลย ดูยาวไปเลยจ้ายาวไปเลยลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะคะนี่ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะเน่าทิ้งร่วงทิ้งเพราะว่าเพื่อนเขาปลูกไว้นะคะ เขาไม่เก็บกินน่ะ <laughs> เขาไม่กินเขาบอกมันเปรี้ยวเดี๋ยวสาวตาจะไป กินกับน้ำปลาร้าดูตรงนี้สิคะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะทุกคนดูลูกใหญ่มากๆเลยอ่ะลูกใหญ่จริงๆเลยนะคะทุกคนดูโอ้โห สีน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะยาวไปนู่นเลยนะจ๊ะเดี๋ยวสาวตาจะเก็บเลยนะคะนี่ เก็บเลยจ้าเก็บเลยนี่สุกงอมเลยอันเนี้ย ดู สุดยอดมากเลยอ่ะ ทุกคนจ้า สุดยอดอ่ะ เก็บไป กินไป หวานหวานอมเปรี้ยวเดี๋ยวจะไปทำน้ำจิ้มแจ่วปลาร้ากินเนาะ ดู ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะทุกคนดูเอาดูเอาว้าวว้าวว้าวยอดอ่ะ ดกมากๆเลย เก็บมันมือเลยดู สีสันมันสิคะทุกคน ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ โอ้โอะเลย ใบมันเหมือนใบกัญชาเลยเนาะดู <laughs> ดูสิคะเน่าทิ้งก็มีเสียดายมากเลยเจ้าของสวนเขาไม่กินน่ะดูของดีๆของอร่อยไม่กินเขาชอบปลูกนะแต่เขาไม่กินนะ ดู อันนี้จะเน่าทิ้งแล้วจ้าทุกคนดูเสียดายมากๆเลย คนปลูกเขาไม่กินก็เสร็จสาวตาสิคะ ของฟรีของฟรี ลูกโตโต เอาล่ะค่ะทุกคนได้พอประมาณแล้ว พอกินแล้วจ้า ไอ้ลูกที่มันยังออกแดงๆอยู่ก็ปล่อยให้เขาสุก สุกให้ออกเป็นสีดำๆอย่างนี้นะคะ สีดำสีม่วงๆดูมือสาวตาสินี่โอ้ นั่นแหละจ้า พอแล้วกลับบ้านได้ ได้ของกินได้ของฟรี ของกินฟรีอีกแล้วจ้า ดูปล่อยให้เขาสุกกว่านี้นะจ้า ได้ค่อยมาเก็บวันหน้า นะคะ ไปแล้ว